สวัสดีค่ะ วันนี้วันพระนะคะ เราไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรเสร็จแล้ว พี่ก็จะไหว้นะคะ ท่านปู่พญานาคศรีมุกดา ที่อยู่ประจำบ้านของเรา ท่านปู่ศรีมุกดามหามุนีนิลปานาคราชนะคะ ก็จะไหว้ด้วยไข่ดิบหรือว่าไข่ต้มก็ได้ค่ะ จุดธูปเก้าดอกนะคะ ค่ะ แล้วค่ะ แล้วก็จะไหว้เจ้าที่นะคะ ไหว้เจ้าที่กลางแจ้ง ทุกวันพระเลยค่ะ จุดธูปสิบหกดอกนะคะ วันนี้หาขนมหวานไม่ได้เลย ต้องขออภัยท่านเจ้าที่ด้วย ก็เลยไหว้เป็นข้าวขาหมูนะคะ แล้วก็มีไข่เหมือนกับที่เราใส่บาตรเมื่อเช้าเราก็ใส่ข้าวขาหมูเหมือนกันค่ะ ด้านในนี้ก็จะเป็นตี่จูเอี๊ยะมาตี่จูเอี๊ยะกงนะคะ ก็จะต้องไหว้ท่านเป็นปกติด้วยเช่นเดียวกัน ที่เห็นอยู่นี้เป็นในครัวค่ะ อันนี้เป็นการไหว้ครั้งที่สองในครัวนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกบางอย่าง ก็เลยไหว้ท่าน ว่าเราก็รู้สึกดีนะ เพราะว่าบางทีในบ้านหนึ่งหลังอะค่ะ เราถ้าเรามองไม่เห็นนะ แต่ว่าบางทีเราก็รู้สึก คือเราเจ้าที่ข้างล่างข้างบนข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ดั้งเดิม แล้วก็อยู่มานาน ก็จะมีหลากหลายเนาะ ก็ให้ท่านได้ได้ทั่วถึงถวายบุญด้วย สวดมนต์ให้นะคะ ตรงนี้พี่จุดธูปห้าดอกนะคะส่วนในห้องพระนะคะ พี่ได้ถวายในห้องพระก่อนแล้วนะ แล้วก็ได้สวดมนต์ไปแล้วด้วยนะคะ เป็นบทพระมหาจักรพรรดินะคะ บทคาถาเงินล้าน แล้วก็บทพระสุนทรีวาณีค่ะ ถวายน้ำ ไม่ได้ไม่ได้ถวายอะไรมากมาย เนื่องจากช่วงนี้เศรษฐกิจของพี่ยังไม่กลับมาฟื้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็จะดีขึ้นเร็วๆนี้ อันนี้ของไอ้ไข่ค่ะ วันนี้ไม่ได้ถวายเป๊ปซี่โอ้ยหอบเลยเดินแค่นี้ วันนี้เป็นหมูปิ้งกับข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ พี่ไข่ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ก็ไม่ได้ขออะไรท่านมากหรอกค่ะ ขอให้ท่านเมตตานะคะ พระพิฆเนศ พระพิฆเนศพี่ก็จะถวายท่านเป็นนมนะคะ เป็นผลไม้ แล้วก็มีหมากพลูบุหรี่นะคะ ให้กับพ่อปู่ฤาษีตรงนี้นะคะ พ่อปู่พ่อแก่ พระแม่ธรณี ส่วนด้านนี้วันนี้ไปเอาดอกไม้ไม่ทัน ได้พวงเล็ก แล้วก็ดอกกุหลาบหมดค่ะ ก็เลยได้เป็นดอกไม้สีเหลืองมานะคะ ตรงนี้ก็จะสวดมนต์ค่ะถวายท่าน แล้วก็วันนี้อันนี้เป็นขนมจีนน้ำพริกค่ะ ถวายแด่ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หรือว่าเสด็จเตี่ยนั่นเองนะคะ สาธุด้วยกันได้เลยนะคะ การถวายอาหาร มากมายอย่างเงี้ยของพี่นะคะในจุดต่างๆเนี่ยจะทำในวันพระค่ะ ส่วนในวันปกติแล้วก็สวดมนต์ถวายความดีเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ เกร็ดสาระความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มีความเชื่อความศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะขอบคุณค่ะ เราไหว้เจ้าที่ไหว้พระไหว้ทุกอย่างแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของเราที่เรานับถือ พี่ก็จะ ของที่พี่ไหว้เจ้าที่อะค่ะพี่ก็จะลา มาให้เป็นทานนะคะ ให้กับสัมภเวสีนอกบ้าน ให้ท่านผู้ที่ไม่มีคนทำบุญให้ให้ท่านได้รับ ท่านจะได้ ได้กินบ้าง นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยถ้าไม่เชื่ออย่าไปทำตามนะแต่พี่พี่เชื่อพี่เชื่อพี่ศรัทธาเนาะ ในสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็ นึกถึงว่าถ้าเราตายไปอะไรเงี้ยไม่มีใครทำบุญให้เราหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็เราก็ต้องทำเองสะสมไว้ตอนมีชีวิตนี้แหละ แล้วก็ อาจจะมี ผีมันมีอยู่แล้วล่ะผีสัมภเวสีดวงจิตดวงวิญญาณอุปติกะที่เร่ร่อน ที่เขาอาจจะ หมดอายุขัยอยู่ตรงละแวกนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ หลายๆร้อยปีที่แล้วใครจะไปรู้ให้ท่านได้ทาน นะคะ เป็นการให้ทานแล้วก็ แผ่บุญสัพเพ พุทธามิให้ท่านทั้งหลายด้วยนะคะ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงตามา เมื่อกี้พี่ได้สวด บทพระพระคาถาพระมหาจักรพรรดิไปนะคะ ค่ะขอให้ทุกท่านอิ่ม เป็นอาหารทิพย์ เป็นทานจากท่านเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ขอให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านได้รับบุญจากการให้ทานอีกต่อหนึ่งนี้ด้วยนะคะสาธุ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 ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราซื้อข้าวหมากหนูเอาข้าวหมากค่ะ ข้าวหมากสามห่อ นี่นะคะเพื่อนๆข้าวหมาก แล้วก็เอาขนมข้าวพองถุงหนึ่งนะคะ
จ้า
จัดได้น่ากินมากเลย เดินไปถึงไหนอะคะ
วันนี้ป้าจะขึ้นบางบอน
ไม่ได้
<laughs> โหหนูลงทุนยังเลยลูก
เอาข้าวเกรียบว่าวถุงหนึ่งด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ หนูจะไปให้อาหารปลาที่ไหนวัดนิมเหรอคะ
ใบบัวอันนี้ใบบัวใช่ไหมคะ
ใบบอนค่ะ
ใบบอนอ่า ข้าวเกรียบว่าวค่ะ เมื่อกี้นะคะ ที่เราซื้อข้าวเกรียบว่าวที่เขาหามาขายหน้าบ้านเนาะ เห็นแล้วเป็นของขนมโบราณค่ะ พี่ก็เลย เอาไปถวายพี่ไข่ดีกว่า พี่ไข่อาจจะชอบนะ เดี๋ยวไปเอาไปให้พี่ไข่กินกัน วางให้ไอ้ไข่แล้วนะคะ บอกไปแล้วว่า ไอ้ไข่จ้าเมื่อกี้ มีขนมโบราณมาขายหน้าบ้าน เมื่อกี้พี่ลาข้าวเหนียวไก่ทอดกับหมูปิ้งไปแล้วนะคะ ก็เลย ยังไม่มีของหวานให้ก็เลยเอานี่เลยค่ะ ข้าวเกรียบว่าวขายไข่ ขอให้ไข่โปรดจงรับไปด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ